ยุคนี้สมัยนี้ BCG ไม่พูดถึงไม่ได้ สืบเนื่องตั้งแต่การจัดประชุมใหญ่นะคะ
อา
เอเปกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกกิจกรรมทุกโครงการทุกด้านนะคะ
ค่ะ อื้อฮือ
เน้นเรื่อง BCG หมดเลย บางคนมีคำถาม BCG คืออะไรคะคุณซีน่า
อา
BCG นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เราจะไม่ทำอะไรเพื่อส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะ ตอนนี้ล่าสุดค่ะ กรมการข้าวนะคะ ก็ได้ร่วมกับ 4 สมาคมใหญ่นะคะ ปฏิวัติการทำนาสู่ความยั่งยืน การปฏิวัตินี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันค่ะ ท่านอธิบดีกรมการข้าวนะคะก็ได้เปิดเผยว่าจากบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการปฏิวัติการทำนาสู่ความยั่งยืน สืบเนื่องจากที่สมาคมพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรรักโลกนะคะเป็นผู้พัฒนาส่งเสริมให้ชาวนาและเกษตรกรผ่านโครงการข้าวรักโลก BCG Model โดยที่ผ่านมาค่ะเป็นโครงการนำร่องระยะที่ 1 นะคะสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเป็นผู้จัดสรรงบประมาณ ปัจจุบันโครงการแล้วเสร็จนะคะจะดำเนินโครงการนำร่องระยะที่ 2 อีก 60 กองทุนหมู่บ้านในเดือนธันวาคม 2565 อีกทั้งกรมการข้าวค่ะและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้ทำการยกระดับโครงการข้าวรักโลก BCG Model ซึ่งเป็นที่มาของความร่วมมือในการปฏิวัตินั่นเองค่ะ
การทำนาสู่ความยั่งยืนโดยสัญญาความร่วมมือฉบับนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็มีการจัดทำเพื่อที่จะแสดงถึงความร่วมมือของ 4 สมาคมที่ต้องการเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกษตรกรชาวนาไทยให้ทำการปฏิวัติการทำนาสู่ความยั่งยืนตามแนวทางของนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ต้องการให้ชาวนานั้นรักแล้วก็พัฒนาความสามารถของตัวเองพัฒนาการทำนาของตนเองไปเป็นการทำนาแบบประณีตเลือกใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีแล้วก็ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าทำให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพของตัวเองแล้วก็ผู้บริโภคด้วยแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ใช้การตลาดเนี่ยนำการเพาะปลูกภาคีโรงสีเนี่ยก็จะเข้ามารับซื้อข้าวในราคาที่เหมาะสมตามนโยบายของ BCG Model ค่ะที่ทำให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนในการเพาะปลูกมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ
ค่ะใครที่สนใจนะคะอยากเข้าร่วมโครงการนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนำร่องทั่วทั้งประเทศไทยนะคะเฟสแรกเนี่ยทำกันในพื้นที่ 6 จังหวัดทั่วทั้งประเทศเท่านั้นจังหวัดกำแพงเพชรเป็นหนึ่งในจังหวัดนั้นนะคะที่เป็นโครงการนำร่องคุณผู้ชมก็สามารถไปศึกษาดูงานกันได้นะคะว่าข้าวรักโลกเนี่ยมันจะดีต่อสิ่งแวดล้อมและก็ดีต่อผู้ปลูกและดีต่อผู้บริโภคอย่างไรนะคะเพื่อทำให้คุณผู้ชมนั้นปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ปฏิวัติการทำนากันค่ะดีทั้งเราดีทั้งคนปลูกดีทั้งผู้บริโภคนะคะกับข้าวรักโลกนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ